ชีวิตเนี่ย ใครก็มีได้ แต่ถ้ามีชีวาเนี่ยมันต้องมีความสุข ชีวิตต้องมีความสุข อย่างพวกเพื่อนร่วมทุกข์หรือญาติธรรมก็มาด้วยกันหลายแห่ง หลายที่ หลายอาชีพบางคนก็มีอาชีพเป็นคุณหมอคุณพยาบาลอาชีพผู้ดูแลบางคนก็อาชีพผู้ป่วยไข้ ทุกคนเนี่ย ไม่ว่าจะต่างกันด้วยเพศวัยหรืออาชีพ หรือสถานที่แต่เรามีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันเท่าเทียมกัน ไม่มีใครเหนือกับใครหรือด้อยกับใคร รู้ไหมคืออะไร คือความเป็นธรรมดาไงความเป็นธรรมดาเนี่ย เท่าเทียมกันทุกๆคน จะเป็นพระเป็นโยม เป็นคนป่วยไข้เป็นคนพิการมีความเป็นธรรมดาเท่าเทียมกันหมดเลย ใครรู้ไหมว่าความเป็นธรรมดานี่คืออะไร ความเป็นธรรมดาที่เรามักจะสวดบ่อยๆเรียกว่าอภิณหปัจจเวกขณะ เรามีความแก่เป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปได้ เรามีความตายเป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ เรามีกรรมเป็นของของตนทำกรรมไว้ก็ต้องได้รับผลแห่งกรรมนั้นเรามีความพลัดพราก เป็นธรรมดาเห็นไหม ห้าอย่างเนี่ยทุกคนมีเท่าเทียมกันหมด บางคนก็ได้ประสบแล้วบางคนกำลังประสบอยู่ ทั้งผู้พูดทั้งผู้ฟัง เหมือนกันหมดเลยอันนี้เป็นสัจธรรมของชีวิต ในพูดเรื่องจริง เป็นสัจธรรมของชีวิต ที่มีอยู่ในคนทุกคน เพราะอะไรเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นอยู่ในตัวเราทั้งนั้นในกายในใจเรา กายกับใจเนี่ย เป็นที่ตั้งแห่งกองทุกทุกคนเสมอกันหมด ถ้าเราสามารถปล่อยวางกายปล่อยวางใจจะได้แล้วก็ ความทุกข์ก็จะไม่เกิดขึ้นเลย ใจจะไม่เป็นทุกข์ เพราะอะไร เพราะพุทธองค์ตรัสไว้ว่าการเกิดทุกข์คราวเป็นทุกข์ร่ำไป เนี่ยเราเกิดมาเป็นคนเนี่ยมันต้องเป็นทุกข์ แต่ วิธีการปล่อยวางนั้นก็คือการไม่ยึดมั่นถือมั่น ถ้าเราไม่ยึดมั่นถือมั่นกายใจว่าเป็นเราเมื่อไหร่แล้วก็ แม้ว่าทุกข์ทางกายจะหนักรุนแรงแค่ไหนก็ตาม แต่ใจก็จะไม่เป็นทุกข์เลย นะวิธีการออกมีนะออกจากความทุกข์มีทั้งนั้นเลย คือไม่ยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราซะทุกขเวทนารุนแรงแค่ไหนใจจะไม่เป็นทุกข์ เมื่อจิตไม่เป็นทุกข์แล้วเนี่ย ก็จะมีความสุขเข้ามาแทนที่ อันนี้สำคัญมากเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใคร ทำความเข้าใจ แล้วก็ศึกษาเรียนรู้ ถึงเรื่องชีวิตเรื่องกายเรื่องใจเมื่อไหร่แล้วก็ เราจะรู้จักยอมรับ ถ้าเราทำความเข้าใจแล้วก็ยอมรับ แล้วก็คิดแก้ไข แค่เรายอมรับแค่นี้ใจก็จะผ่อนคลายแล้วนะ ที่เราเป็นทุกข์ทุกวันเนี่ยเพราะเรายังไม่ยอมรับ ถ้ายอมรับแล้วใจจะผ่อนคลาย ความทุกข์ก็จะเจือจางลงไป แต่ยอมรับอย่างเดียวยังไม่เพียงพอเราต้องหาทางแก้ไขด้วย เมื่อป่วยไข้เช่นป่วยไข้นี่แหละ ซึ่งเราสามารถมองเห็นได้ชัดจากตัวเราสิ่งที่พูดวันนี้ขอให้เราดูที่ตัวเรา มันมีในตัวเราทั้งนั้น ทั้งความสุขทั้งความทุกข์ เมื่อเราป่วยไข้เราก็ต้องทำหน้าที่รักษา ต้องแก้ไขไปตามอาการเป็นเรื่องธรรมดา ความป่วยทางด้านร่างกายนั้น เราก็ยกให้กับคุณหมอให้ช่วยเหลือเรา หมอยา ต้องพึ่งหมอพึ่งยา เนี่ยคือด้านร่างกายนะเพราะคุณหมอท่านเรียนมาเยอะเรียนมามากมีประสบการณ์มีความรู้แนะนำได้ ในส่วนของร่างกาย แต่จิตใจนั้น เราต้องช่วยตัวเราไม่มีใครช่วยใจเราได้หรอกเราต้องช่วยใจเรา ต้องช่วยใจเรา ร่างกายก็รักษากันไปตามอาการ แต่ใจเนี่ยเราต้องรู้จักวางจิตวางใจให้ถูกในการรักษา วางใจในผลของการรักษา เราต้องวางใจไว้เป็นกลางๆ มันหาย ก็ดี มันไม่หายก็ไม่เป็นไร หายก็เอาไม่หายก็เอา เนี่ยหมายถึง การรักษานะผลเนี่ย คือต้องยอมรับทั้งสองด้าน แล้วใจจะไม่เป็นทุกข์หรอก หายก็ได้ไม่หายก็ไม่เป็นไร ใจเราต้องทำอย่างเงี้ยต้องรักษาอย่างเงี้ย แล้วมันก็จะค่อยๆผ่อนคลายแต่ถ้าเราหวังว่า มันต้องหาย สร้างความหวังไม่มากเกินไปแต่ถ้าไม่หายขึ้นมาเนี่ยเราจะเป็นทุกข์เลย อยู่ที่การกระทำเหตุปัจจัยถึงพร้อมเนี่ยทุกอย่างมันก็ลงตัวได้ อันเนี้ย รักษาไปเถอะร่างกาย แต่ก็ใจอย่าลืมรักษาใจด้วยต้องทำใจเป็นกลางๆเข้าไว้ช่วยเหลือใจเรา แต่อย่างไรก็ตาม การจะรักษาตัวเองรักษาใจไม่เป็นทุกข์เนี่ย ผมมีวิธีหนึ่งที่จะแนะนำก็คือการปฏิบัติธรรมเนี่ย การปฏิบัติธรรมะ จะเรียกว่า เป็นยาที่ถูกกับโรคโรคแบบเนี้ยโรคความทุกข์ เนี่ยที่พูดเนี่ยไม่ได้พูดกับเฉพาะคนใดคนหนึ่งนะพูดกับทุกๆคนที่กำลังฟังอยู่ โรคของความทุกข์ ต้องรักษาด้วยยาคือธรรมะโอสถอันเนี้ยเป็นยาที่มันทันกับโรคแล้วหายขาดเลยนะ ธรรมะโอสถขนานเอก คือการปฏิบัติธรรมการปฏิบัติธรรมนี่เราอย่ามองว่าจะต้องไปวัด จะต้องบวช จะต้องทิ้งบ้านทิ้งเรือนไปไหน โอ้ไม่ต้องหรอกอยู่ในโรงพยาบาลก็ปฏิบัติได้อยู่บ้านก็ทำได้อยู่ที่ไหนไหนก็ทำได้การปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรมเพื่ออะไรเพื่อให้มารู้จักตัวเรา ให้รู้ความจริงของตัวเรา ถ้ารู้ความจริงของตัวเราเมื่อไหร่แล้วก็ทุกข์จะไม่เกิดเลย ตอนเนี้ยเราอาจจะรู้แต่แค่รู้จำรู้จักที่คนอื่นบอกว่าตัวเราเป็นอย่างไรใช่ไหม เรายังไม่เห็นแจ้งยังไม่เห็นจริง จะเห็นจริงได้นั้นจะต้องมีการฝึกตัวเราโดยการฝึกเจริญสติ ฝึกสติให้มาดูตัวเรา ดูกายดูใจของเรา ถ้ามีสติ รู้จักตัวเราแล้วก็เนี่ยเป็นการปฏิบัติธรรมแล้ว อย่างตอนเนี้ย ถ้าเรามีความรู้ตัวว่าเรากำลังนั่งอยู่ รู้สึกตัวว่าเรากำลังนั่งรู้ไหม เนี่ยปฏิบัติธรรมแล้วตอนนี้ใจไม่มีอะไรแล้วใจยังไม่ทุกข์ไม่เครียดหรอก เรากำลังรู้ตัวอยู่ว่ากำลังนั่งกำลังฟัง นะ แต่ถ้าใจเราคิดปรุงแต่งแล้วก็เดี๋ยวทุกข์มาแล้ว รู้สึกตัวว่าเรากำลังนั่ง เนี่ยเริ่มต้นของการปฏิบัติธรรม นี่การเจริญสติแล้ว เรายืนเราก็รู้ตัวว่าเรายืนเดินก็รู้ว่าเรากำลังเดิน จะทำอะไรก็ตามจะดื่มน้ำทานข้าวออกกำลังกาย นั่งสมาธิ ก็เรารู้สึกตัวอยู่เนี่ยอันนี้เป็นการปฏิบัติธรรม ทำได้ทุกที่เลยไหม ให้มีปัจจุบันอยู่กับตัวเราเนี่ย สติเนี่ย เขาทำหน้าที่ ระลึกรู้ ไม่ปล่อยให้จิตใจมาเลื่อนลอยไปปรุงแต่งไปฟุ้งซ่าน ถ้าเราอยู่กับปัจจุบันอยู่กับการฟังเนี่ย คิดไม่เกินศาลาเนี่ยทุกข์จะไม่เกิดหรอก แต่ถ้าความคิดแลบเอาไว้นอกศาลาแล้วก็ไม่มั่นใจนะทุกข์อาจจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้นะ ถ้าอยู่กับการฟังเนี่ยทุกข์ไม่เกิดตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยอยู่กับปัจจุบันด้วยความรู้สึกตัว อยู่ที่การนั่งของเราเนี่ยอยู่ที่การฟัง ใจมันจะเริ่มสบาย เพราะเรามีความรู้สึกตัวเมื่อไหร่แล้วก็ มันจะมีสมาธิจิตจะตั้งมั่น ถ้ามีสมาธิแล้วก็มันทำให้จิตใจนี้ผ่อนคลาย จิตใจจะผ่อนคลายมันไม่เครียดสุขภาพจิตดีตรงเนี้ย ตรงมีสติทำให้เกิดสมาธินี่แหละ สุขภาพจิตจะดี ถ้าเราตามรู้จัก รู้ตัวเราเรื่อยๆเนี่ย มันจะเริ่มเข้าใจเรื่องของตัวเราเรื่องของกายเราโดยที่ไม่ต้องมีใครมาบอก ไม่ต้องมีใครมาถามว่าวันนี้เป็นอย่างไรอาการเป็นอย่างไรคุณหมอต้องมาถามเรา แสดงว่าเราต้องรู้ตัวเราก่อน เรื่องของกายเนี่ย ถ้ารู้บ่อยๆดูบ่อยๆเนี่ยร่างกายเขาจะบอกความจริงนะ เขาจะบอกความจริงในตัวเราว่าอ๋อนี่มันเป็นอย่างไร เรื่องของกายเนี่ย มีอะไรเกิดขึ้นรู้ไหม อย่างตอนเนี้ย เรานั่งอยู่เนี่ยรู้สึกอะไรขึ้นมาบ้างในกายเรา เมื่อยไหม เมื่อยนี่เป็นทุกข์หรือเป็นสุข ทุกข์แล้ว ทุกข์ของใคร ทุกข์ของกายหรือทุกข์ของเรา อย่าคิดตูนะโอ้นี่เป็นทุกข์ของร่างกายตอนเนี้ยเรากลายเป็นผู้ดูกายนะ เราเปลี่ยนเป็นผู้ดูแล้วนะไม่ใช่ผู้เข้าไปเป็นเพราะเรารู้ตัวว่ากำลังนั่งการนั่งเป็นเพียงสิ่งหนึ่งแต่การรู้เป็นเพียงสิ่งหนึ่งเห็นไหมโอ้นี่แยกรูปแยกนามนะเนี่ยธรรมะชั้นสูงแล้วนะ รู้ตัวว่ากำลังนั่งอ๋อนี่ทุกข์เนี่ยทุกข์ของกายใจไม่ต้องเป็นทุกข์เนี่ยเริ่มต้นจากพื้นฐานเลย